สวัสดีครับลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับวันนี้จะมา เขาเรียกว่าอะไรครับ มา แก้ไขปัญหาเรื่องการดูข้อเหวี่ยงยืดถาวรกันนะครับ ที่ลูกค้ามือใหม่นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ส่งมาทำกันแล้วดูไม่เป็นนะครับผม จึงเกิดการเข้าใจผิดนะครับว่าช่างไม่ได้ยืดให้นะครับ ถ้าลูกค้าส่งมาแล้วช่างโทรบอกว่าเสร็จแล้วนะครับโอนเงินมาช่างรับเงินแล้วช่างก็ส่งของให้เลยนะครับ ก็อันนี้มีหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าดูไม่เป็นนะครับผม หลายคนเลยแหละนะครับ 5-6 คนแล้วนะครับที่ทักมา บอกนะครับ วันนี้ก็มาดูข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ 110i 3 มิลถาวรนะครับผม 110i เบิก0 3 มิลถาวรนะครับขายไปหลายตัวแล้วครับ มีปัญหาอยู่ประมาณ 4-5 เคสนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือนะครับ ลูกค้านะครับ ส่งมาทำนะครับผม แล้วบอกว่าช่างไม่ได้ยืดให้ผมเอาตังค์ผมไปนะครับผม ไม่ได้ทำอะไรให้ผมเลยส่งกลับมาให้ผมแบบเดิมนะครับ ผมก็เอ๊ะงงเลยนะครับ ตูดก้านก็เจียให้แบบนี้นะครับผม ตูดก้านก็เจียนะครับยืด3มิลถาวรก็ยืดให้แล้วลูกค้าบอกยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็มาให้สอนดูวิธีกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับข้อเหวี่ยงยืดถาวรนะครับจะยืด ข้อตรงนี้นะครับ จะใช้สลักเดิมนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าให้ยืดสลักเราจะเปลี่ยนสลักให้แต่ข้อข้างไม่ได้ยืดนะครับก็จะเป็นสลักเยื้องขึ้นไปนะครับตัวนี้ สลักเดิม แต่ก้านโผล่ขึ้นมานะครับแบบนี้แสดงว่ายืดแล้ว นะครับ แต่ถ้าก้านตัวนี้ไม่ได้โผล่ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ได้ยืดนะครับจุดแรกเลยที่ดูจุด2ดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมก้านจะเยื้องขึ้นบนมา3มิลนะครับจากรอยเห็นรอยไหมครับนี่ครับ จากรอยเดิมนะครับตัวนี้คือมีการ ยืดที่ตัวข้อเหวี่ยงแล้วนะครับมีการเชื่อมพอกย้ายขึ้นมานะครับ แต่ว่าทางเรานะครับผม กึงให้เนียนไปหน่อยนะครับนี่ครับดูไม่รู้เลยว่าได้เชื่อมแล้วพอกแล้วทำแล้ว นะครับเนียนแบบ มือใหม่ดูไม่รู้อะครับปวดหัวเลยครับ ทีหลังผมจะเชื่อมนะครับทิ้งรอยเชื่อมด่างๆดำๆไว้ นะครับหรือว่าเชื่อมให้มันบุ๋มๆแหว่งๆหน่อยหนึ่งลูกค้าจะได้รู้ว่าช่างยืดมาแล้วทำมาแล้วแต่ถ้าเนียนแบบเนี้ยลูกค้ามือใหม่ดูไม่ออกเลยนะครับว่ายืดมาให้แล้วนะครับ กลายเป็นเข้าใจผิดว่าช่างไม่ยอมยืดข้อเหวี่ยงมาให้แต่คิดตังไปส่งของเก่ากลับมาให้แบบเดิมนะครับนี่ครับ มันเนียนมากครับผมขนาดตูดก้านเจียไปแล้วตูดยังโผล่อยู่เลยครับนี่ครับจะไม่ยืดได้ยังไงครับคุณลูกค้านะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับด้านใน นะครับไม่มีรอยไม่มีแหว่งนะครับผม อันนี้คือการยืดที่ บอกง่ายๆว่าถ้าไม่ใช่เซียนดูนี่ดูแทบไม่ออกเลย คิดว่าส่งข้อเหวี่ยงเดิมให้ลูกค้าเถอะนะครับ นะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์จริงๆนะครับ ลูกค้าเอาข้อเหวี่ยงใส่แข้งดูนะ แล้วก็หมุนลูกสูบดูเลยลูกเดิมที่ยังไม่ได้ปาดหัวครับดูว่ามันโผล่จากเสื้อสูบมาไหม นะครับผมอันในนี้ในกรณีก้านเดิมนะมันต้องโผล่ขึ้นมามากกว่าเดิม3มิลที่ลูกค้าใช้อยู่แหละ นะครับแต่ถ้าเป็นก้านสั้นกว่านี้หมกปะเก็นนะครับลูกสูบจะไม่โผล่ออกนะครับจะอยู่เท่าเดิม นะครับจะอยู่เท่าเดิม นะครับแต่ว่า วัดช่วงชักนะครับ จะได้มากกว่าเดิม6มิลนะครับในกรณีที่ยืด3มิล ขึ้นลงจะเป็น6มิลนะครับผม อันนี้ก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ หลายท่านเลยที่ทักมาถามนะครับว่า สั่งข้อเหวี่ยงยืดมา3มิลถาวรทำไมไม่ได้ยืดเป็นข้อเหวี่ยงเดิม นะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยในความเนียนนะครับ ยืดเนียนจัดนะครับบางเดี๋ยวรอบหน้าจะทิ้งรอยไว้นะครับให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นกันนะครับจะได้สบายใจว่ายืดแล้วนะครับแบบนี้มันเนียนเกินครับ บางทีก็ไม่ดีนะครับ ลูกค้าเข้าใจผิดเลยนะครับว่าไม่ยอมยืดให้ นะครับผมแต่ว่าถ้าดูจริงๆนะก้านโผล่ขนาดนี้ก็ต้องเข้าใจได้แล้วนะครับว่ามันยืดแล้วนะครับผม นี่คือการยืดแล้วนะครับผมถ้าไม่ยืดก้านจะไม่โผล่แบบนี้ได้เลยคุณลูกค้านะครับ ก็ สนใจส่งมาทำได้นะครับผมจะเอาเนียนหรือไม่เนียนสั่งได้แต่แน่นนิ่งแน่นอนนะครับข้อเหวี่ยงนิ่งทุกตัวแล้วแน่นทุกตัวนะครับแต่ถ้าเนียนเนี่ยใครไม่เอาเนียนอยากมีรอยเชื่อมบ้างอะไรบ้างก็บอกได้นะครับผมจะได้ไม่เก็บงานให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ